ตำรวจจ่อแจ้ง 3 ข้อหาผู้ชุมนุม Mobfest 14 พฤศจิกายน ฐานทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานพลตำรวจตรีปิยะ ตะวิชัย รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเปิดเผยถึงความคืบหน้าการดำเนินคดีกับกลุ่มผู้ชุมนุมซึ่งจัดกิจกรรมบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายนที่ผ่านมาว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แบ่งการกระทำผิดของกลุ่มผู้ชุมนุมออกเป็น 3 ส่วน คือ 1. การทำร้ายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจจนได้รับบาดเจ็บ 2 นาย โดยถูกด้ามธงตีศีรษะ 1 นาย มีอาการปวดบวม และอีกรายถูกของแข็งกระแทกที่ใบหน้า ริมฝีปากแตก ใบหน้ามีรอยฟกช้ำ เข้าข่ายข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงาน 2. ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติงานตามหน้าที่ 3. ร่วมกันตั้งแต่ 10 คนขึ้นไปก่อให้เกิดความวุ่นวายในบ้านเมืองตามมาตรา 215 โดยตำรวจทั้งสองนายแจ้งความร้องทุกข์ไว้ที่สน.สำราญราษฎร์พลตำรวจตรีปิยะกล่าวต่อว่าส่วนการนำผ้าไปคลุมและปีนขึ้นไปบนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยซึ่งถือเป็นโบราณสถานที่ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียนอยู่ในความดูแลของกรุงเทพมหานครและกรมศิลปากรการทำให้เสียหายหรือทำให้เสื่อมค่าหรือไร้ประโยชน์จะเป็นความผิดตามพรบโบราณสถานและพรบความสะอาดอยู่ระหว่างกำลังตรวจสอบความเสียหายและจะเข้าร้องทุกข์กล่าวโทษที่สน.สำราญราษฎร์